ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ บรรยากาศครับช่วง เช้าครับนี่ได้มา ชมงัวพ่อพันธุ์ยกคอกนะครับหลังจากที่ ได้ข่าว ราคางัวเริ่มดีขึ้นครับ นี่ก็เป็นความหวังของพี่น้องนะครับเกษตรกรเฮาครับ นี่ครับใส่แบบนี้แหละครับ ใส่แบบนี้เป็น ความต้องการหลายครับ ในช่วงนี้ครับกับราคางัวนะครับนี่ ใส่ง่ายๆบิ๊กๆแบบนี้แหละครับนี่ พอขาดในห้อยต้องการนะครับ เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวงัวเฮาครับ ตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับนี่ว่า ผูงัวเถิกไงครับเป็นคานะครับเป็นราคาในช่วงนี้ครับนี่ อัดหัวหันเข้าไปเนี่ยว่าผมว่าน้ำหนักดีเลยครับนี่ ใหญ่กระดูกดี นี่ครับเม็ดสีก็ได้เลยครับนี่พอพันพอ สมยกขวากครับนี่ อยู่แบบนี้แหละครับนี่เป็น พอพันธุ์ยกขอกยกฟาร์มนะครับ อยู่ในกลุ่มวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้านะครับนี่ เป็นสายบามันนะครับ โครงสร้างไง นี่ครับ เห็นผลงานเขาเลยครับใจลูกโอ้ผมว่า สีได้ครับ กระดูกใหญ่ครับ ตะหนอกตรงมะลมเอียงนะครับนี่ ครับ นี่ พอขามันหา ในช่วงว่า กำลังดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใส่นี่เลยครับใส่ใหญ่ใส่บิ๊กนี่ครับ กินอยู่แบบนี้ก่อนครับช่วง รอหญ้ารอฝนครับ ก็ให้เขาได้กินหญ้าสดแน่นิดหน่อยต่อมือครับ เพราะว่างัวมันหลายตัวก็คอยทยอย ดูแลไปนะครับ โครงสร้างไงเนื้อหนังดี เม็ดสีก็สวยครับ ไข่มึงลึงเขาก็งามครับนี่ ช่วงนี้มีแต่คนอยากมีอยากได้แบบนี้แหละครับใหญ่ๆ ไว้ในคอกครับมีแต่คนอยากมี นะครับ ช่วงเป็นคาเป็นราคาครับ สมกับการรอคอย ของพี่น้องเกษตรกรชาวงัวเฮาครับ กับราคางัวนี่โอ้ผมว่ารอโดนนะครับ ใส่ความอดทนพยายาม สมเหมาะสมควรแล้วครับ ขอให้ราคาดีๆเด้อครับพ่อได้ซอยพี่น้องเฮาชาวงัวครับ พ่อได้อยู่ได้ครับ ปีนี้ฝนก็บ่ ยังบ่ทันตกดีหรอกครับ หญ้าก็บ่ทันได้โป่งดินบ่ซุ่มครับ นี่เดือนนี้ตกมาคนก็สิไถหุดไถ หุดหน้าครับบ้านเขาบ้านน้ำนะครับถึงเวลาแล้วครับเดือนพฤษภานะครับพฤษภามิถุนาครับหน้าปีเฮา กับว่านเดือนนี้แหละครับเดือนมิถุนานี่แหละครับ นี่ครับใส่นี่เลยใหญ่หนานะครับโครงสร้างดี นี่ครับ ยังบ่ได้อัดกินหญ้ากินฟางเลยครับนี่ยังบ่ทันได้เต็มนะครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บใหญ่ได้ ความไข่ก็อย่าได้มีครับ บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทยางเด้อพี่น้องครับ ท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ